สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ King i.t. Network ครับ ผมนายพชิรวัตรสิทธิธัญกิจ เจ้าหน้าที่ Technical Support ประจำศูนย์นครสวรรค์นะครับ วันนี้เรามาแนะนำสินค้ายี่ห้อ Netgear รุ่น RBK ห้าสิบ หรือ Orbi นะครับ เราเตอร์ Orbi รุ่นนี้การส่งสัญญาณอยู่ที่ AC สามพัน เมกะบิต per sec พร้อมกับระบบ Wi-Fi Tri-Band ระยะของสัญญาณ Wi-Fi จะอยู่ประมาณ ห้าพัน ตารางฟุตครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในกล่องมีอะไรมาบ้าง ในกล่องจะมีมา สอง ชิ้นนะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็นตัวเราเตอร์คือตัวหลัก ทางด้านขวาเป็นตัว Satellite เป็นตัวลูกนะครับ และมีปลั๊กไฟมานะครับผม ต่อมานะครับ เรามาดูด้านหลังอุปกรณ์ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ปุ่มแรก ปุ่ม sync ช่องอินเทอร์เน็ต ช่องแลน ช่องใส่ ยู เอส บี ปุ่มเปิดปิด ช่องใส่ปลั๊กไฟ และรีเซ็ตครับ เรามาดูลักษณะการทำงานของเจ้า Orbi คู่นี้ดีกว่าครับ โดยการเชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi โดยลักษณะเป็นการโรมมิ่ง โดยการโรมมิ่งสัญญาณจากตัวต้นทางไปตัวปลายทาง โดยการโชว์ชื่อสถานะ Wi-Fi เป็นชื่อเดียวกันนะครับผม โดยเป็นการโชว์สถานะชื่อ Wi-Fi แบบ Tri-Band นะครับ โดยคลื่น ห้า กิกกับ สองจุดสี่ ปล่อยออกมาพร้อมกันเป็นชื่อเดียวนะครับผม ซึ่งลักษณะการโรมมิ่งตัวนี้จะทำให้อุปกรณ์ device ที่มาเชื่อมต่อจะทำจะได้ไม่ต้องทำการกรอกชื่อ Wi-Fi ใหม่ โดยการโดยย้ายสถานที่ไปตรงไหนก็ได้ในในบริเวณรอบสัญญาณก็จะเป็นชื่อเดียวกัน โดยไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi นะครับ อันนี้คือลักษณะของการโรมมิ่งสัญญาณนะครับ ตัวนี้ตัว Orbi ตัวนี้สามารถทำได้ครับผม ต่อมาครับ เรามาดูหลักการทำงานการส่งสัญญาณของตัว Orbi ดีกว่าครับ ว่าทำไมทำงานถึงเต็มที่และ speed ถึงได้เต็มนะครับ ตัว Orbi ตัวนี้จะเป็นตัวปล่อยคลื่น ห้า กิกและ สองจุดสี่ พร้อมกันโดยการโชว์เป็นชื่อเดียว และจะมีคลื่น ห้า กิกอีกคลื่นหนึ่งซึ่งสามารถเราไม่สามารถมองเห็น คลื่นนี้ไว้สำหรับเชื่อมต่อเฉพาะของอุปกรณ์ โดยเฉพาะนะครับ การส่งสัญญาณของอุปกรณ์ที่ส่งไปตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec และส่วนคลื่น ห้า กิกที่ปล่อยออกมากระจายทั่วไปนะครับ จะอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบหก เมกะบิต per sec และส่วนคลื่น สองจุดสี่ จะอยู่ที่ สี่ร้อย เมกะบิต per sec นะครับ เห็นไหมครับ การทำงานของตัว Netgear Orbi ตัวนี้ ทำงานได้เต็มที่ เราก็สามารถรับ speed ได้เต็มที่นะครับ เน็ตมา สองร้อย เมก เราก็เล่นได้ สองร้อย เมก นะครับผม การทำงาน การเล่นระบบภาพสตรีมมิ่ง เล่นได้ไม่สะดุดนะครับผม เรามาถึงขั้นตอนการติดตั้งของ Orbi Orbi รุ่นนี้มากับอ่าแอป เราสามารถเซตค่าผ่านแอปได้เลยนะครับ โดยขั้นตอนการง่ายๆทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ง่ายเพียงนิ้วสัมผัส ติดตั้งง่ายนะครับ และอย่าลืมนะครับ สินค้ายี่ห้อ Netgear รับประกัน เก้า ปี จากบริษัท King i.t. และหากติดข้อสงสัยหรือปัญหาใดๆ สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 เป็นระบบ call center เรารับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกสามารถติดต่อได้ที่ตามศูนย์บริการ สามสิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศ และสุดท้ายนี้บริษัท King i.t. ยินดีพร้อมให้บริการครับ ขอบคุณครับ